สวัสดีครับ พามาเจอที่ดินโฉนดครุฑแดงฮะสามสิบไร่ไร่ละหนึ่งล้านบาทเนาะแล้วก็ติดลาดยางลาดยางนี่คืออ่าที่ตีระวางไว้เส้นสีขาวๆฮะในสีน้ำเงินนี่คือที่ดินฮะ นี่ฮะติดลาดยางประมาณสักเกือบเกือบรวมรวมสี่ร้อยเมตรเนาะ แล้วก็เป็นทุ่งนาทุ่งนาทั้งหมดอ่าต่ำกว่าถนนประมาณห้าสิบเซนฮะ อ่าอยู่ ตำบลตาลเดี่ยวอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีเนาะ อ่าแต่อยู่เส้นนี้ฮะเส้นบ้านนาแก่งคอยนะฮะเข้าจากเส้นบ้านนาแก่งคอยไปประมาณสักอ่า สามกิโลถึงที่ฮะ สามกิโลแล้วบรรยากาศแบบนี้เลยฮะ สวยมากครับแปลงนี้ขอบอกขอบอกเนาะ นี่ สามสิบไร่ไร่ละหนึ่งล้านบาทเนาะ นี่เป็นเป็นพื้นนาที่เนี่ยฮะเป็นพื้นเขียวๆที่เป็นเนี่ยฮะเป็นนาเนี่ยฮะที่ทำนาเป็นข้าวนะฮะทุ่งข้าวนี่เลยดูง่ายนะฮะลักษณะแบบนี้สวยครับ เนาะ อ่าอยู่ใกล้กับอ่า อำเภอแก่งคอยแค่ประมาณหกกิโลเนาะนี่สระบุรีสิบห้ากิโลไม่ไกลเนาะ อยู่ใกล้ๆเอ่อการเดินทางกรุงเทพถึงแปลงก็เก้าสิบโลเนาะบวกลบประมาณนี้ครับพี่ อ่าอยู่ที่ตำบลตาลเดี่ยวอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีโฉนดครุฑแดงฮะสามสิบไร่เนาะอะไรละหนึ่งล้านบาทเนาะ สวยฮะผมถ่ายรีวิวก็เออยังว่าสวยดีนะเนี่ย สวยถูกใจเลยเนาะ นี่ฮะ ท่านใดสนใจก็ติดต่อได้นะฮะศูนย์ เก้า สอง สาม แปด ศูนย์ สี่ ห้า แปด สามครับที่ดินแปลงนี้ เอ่อเหมาะฮะ ถ้าจะซื้อ อ่าทำธุรกิจก็ได้ฮะเนาะซื้อเก็งกำไรหรือว่าซื้อให้ลูกให้หลานเนาะหรือว่าซื้อไว้เก็บเป็นสมบัติเนาะ เนี่ยฮะประมาณนี้ฮะอันนี้ผมบินบินหลังแปลงมานะด้านหน้าก็คือทิศตะวันออกนะวิวภูเขาครับพี่วิวภูเขา วิวเขาจากก็อ่าประมาณเขาที่เห็นหลังคาที่เห็นหลังคาขาวๆสามสี่หลังนะฮะจากถนนลาดยางเส้นบ้านนาแก่งคอยหรือสามตองสองเข้าถึงแปลงประมาณสามกิโล เส้นอ่าบ้านนาแก่งคอย อ่าถนนหมายเลขสามตองสองเข้ามาถึงแปลงประมาณสามกิโลเนาะ อยู่ที่ใกล้กับอ่าอำเภอแก่งคอยประมาณหกกิโลเนาะไม่ไกลไม่ไกลเนาะ อ่าที่ดินแปลงนี้สามสิบไร่ฮะโฉนดครุฑแดงเนาะ อ่าติดลาดยางอ่าประมาณสักรวมๆสี่ร้อยเมตรฮะขาดนิดหน่อยเนาะประมาณนี้แล้วก็ต่ำกว่าถนนอ่าโดยประมาณห้าสิบเซนฮะถือว่า โอ้ไม่ต่ำมากแล้วก็ติดลาดยางแบบนี้เลยเพื่อนบ้านฮะเพื่อนบ้านเยอะแยะมากมายเลยพี่ นี่ฮะน้ำไฟถึงฮะน้ำไฟถึงเนาะ เนี่ยแล้วก็วิวภูเขาเพื่อนบ้านเยอะแยะมากมายการเดินทางก็ใกล้นะห่างมิตรภาพก็ประมาณ ห้าหก กิโลไม่ไกล อ่าห่างมิตรภาพ ห้าหก กิโลไม่ไกลเนาะ จากตัวอำเภอแก่งคอยมาถึงแปลงก็ไม่ไกลหกกิโล อืมเนี่ยประมาณนี้พี่ เนาะที่ดินแปลงนี้สนใจก็ เนาะนัดทุกที่ได้ทุกวันเนาะผมว่าดีนะสวยเนาะราคาไร่ละหนึ่งล้าน ก็โอเคอยู่นะจับต้องได้อยู่ จับต้องได้อยู่อืม ขอบอกฮะ อันนี้ผมก็จะบินตรงลาดยางไปฮะให้ไปให้ชมอีกทีเนาะ นี่ฮะลาดยางซ้ายและขวานะที่ของเราเจ้าของเดียวที่ของเราเจ้าของเดียวซ้ายและขวาที่เป็นทุ่งนาทั้งหมด นี่ฮะ เอ่อก็จะประมาณนี้ฮะก็สรุปฮะเนื้อที่ทั้งหมดโฉนดครุฑแดงฮะสามสิบไร่ไร่ละหนึ่งล้านบาท เนาะสามสิบไร่ไร่ละหนึ่งล้านบาทตำบลตาลเดี่ยวอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีห่างจากอำเภอแก่งคอยหกกิโลมิตรภาพหกกิโลอำเภออ่าตัวจังหวัดประมาณสิบห้ากิโลเนาะ บิ๊กซี อ่าโลตัส อ่ามีทุกอย่างเลยฮะ ก็คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ